เมื่อลูกคุณหนูมหาเศรษฐีต้องหาทางช่วยพ่อแม่และบริษัท จากผู้ไม่หวังดีที่คิดจะฮุบมรดกของตระกูล เรื่องราวจะวุ่นวายขนาดไหน มารับฟังไปพร้อมกันเลยกับหนังเรื่อง Richie Rich เจ้าสัวโดดเดี่ยวรวยล้นถัง เปิดมาที่ครอบครัวตระกูลริช ตระกูลที่ร่ำรวยที่สุดในโลก จากการถือครองทรัพย์สินและธุรกิจมากมาย มหาศาลนับไม่ถ้วน ริชาร์ดและเรจิน่า เขาได้ให้กำเนิดทายาทสืบวงศ์ตระกูลคนแรก เป็นลูกชายตัวน้อยน่ารัก โดยตั้งชื่อว่าริชชี่ ซึ่งเกิดมาก็ได้เป็นเด็กที่รวยที่สุดในโลกทันที ริชชี่เติบโตมาโดยมีฮาเบิร์ตเป็นพี่เลี้ยงส่วนตัว ที่รักริชชี่เหมือนลูก เขาจะคอยจัดการดูแลริชชี่ให้อย่างดีที่สุด ถึงแม้ริชาร์ดพ่อของริชชี่เขาจะรวยและมีธุรกิจมากมายก็ตาม แต่เขาก็ไม่ละเลยให้เวลากับริชชี่ โดยจะให้ลูกไปทำงานด้วยประจำ พอริชชี่โตขึ้นมาอีกนิด เขาก็เริ่มชื่นชอบกีฬาเบสบอล ซึ่งพ่อเขาก็สนับสนุนเต็มที่ ก็ตามใจลูกชายทุกอย่าง อยากได้อะไรเนี่ย หามาให้หมด แล้วเวลาก็ผ่านไปปีแล้วปีเล่า ริชชี่โตขึ้นเป็นเด็กหนุ่ม คุณหนูสุดหล่อ และเบสบอลก็ยังเป็นกีฬาสุดโปรดของเขาอยู่ ในวันหนึ่งที่ริชชี่ต้องไปกล่าวเปิดงานแทนพ่อ ด้วยพ่อของเขาได้ซื้อโรงงานเก่า เพื่อนำมาบูรณะใหม่ ซึ่งก็จะทำให้เจ้าของโรงงานและประชาชนแถวนั้น ดีใจกันอย่างมาก เพราะคนในพื้นที่จะได้มีงานดีขึ้น พอมาถึงที่นี่ทุกๆคนต่างมารอรับริชชี่ ริชชี่กล่าวเปิดงาน เขาก็เลยเหลือบไปเห็นเด็กๆแถวนั้นกำลังเล่นเบสบอลกันอยู่อย่างสนุกสนาน ซึ่งก็ทำให้ริชชี่ได้รู้สึกอยากเข้าไปเล่นด้วย หลังลงจากเวทีก็เลยเดินเข้าไปหาเด็กกลุ่มนั้น แต่การ์ดก็เข้ามาห้าม ไม่ให้เข้าไป ริชชี่ก็ได้ขึ้นฮอกลับ เขาก็ได้แต่จ้องมองกลุ่มเด็กที่เล่นเบสบอลกับเพื่อนๆอย่างสนุกสนาน และก็ได้รู้ว่าจริงๆแล้ว เขายังขาดอะไรบางอย่างไป เป็นสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้ จากนั้นตระกูลริชก็ได้ซื้อปูนภูเขามาแกะสลักหน้าตัวเอง ซึ่งการแกะสลักนั้นก็ทำด้วยการยิงปืนเลเซอร์ไปที่ภูเขา เมื่อริชชี่กลับมาบ้าน เขาก็พยายามบอกพ่อว่าวันนี้ได้ไปเจอเด็กกลุ่มหนึ่งเล่นเบสบอลอยู่ แต่ด้วยพ่อนั้นงานยุ่งมาก เขาก็เลยฟังลูกไม่จบ ริชชี่ก็เลยไปบอกแม่ว่าเขาอยากชวนเพื่อนมาเล่นที่บ้าน แม่ก็นึกว่าเป็นเพื่อนที่โรงเรียนคนรวย แม่ก็เลยบอกให้เขาชวนเลย ริชชี่ก็บอกไปว่าไม่ใช่ครับแม่ แต่พี่เลี้ยงของเขาก็บอกริชชี่ว่าถึงเวลาที่ต้องไปเรียนวิชาเคมีแล้ว หลังจากนั้นก็ได้พบกับดร.ครีมบีน ขอเรียกว่าด็อกเตอร์แล้วกันนะ เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ประจำวงตระกูล เขาได้คิดค้นสิ่งประดิษฐ์ต่างๆนานา เช่นการนำขยะมาแปรรูปเป็นลูกบอลลิ่ง ซึ่งริชชี่เนี่ยก็ไม่ชอบเรียนวิชานี้หรอก แต่สิ่งที่เขาชอบก็คือสิ่งประดิษฐ์ของด็อกเตอร์มากกว่า ไม่ว่าจะเป็นกาวที่เหนียวกว่าปกติ 10 เท่า เสื้อกันฝนกันน้ำแต่ไม่กันกระสุน และสิ่งประดิษฐ์ที่ด็อกเตอร์ภูมิใจเป็นอย่างมาก ก็คือผึ้ง robot ที่ผลิตน้ำผึ้งได้จริง แถมเยอะกว่าผึ้ง100ตัว ใช้ทุนการสร้างเป็นล้านดอลลาร์ ริชชี่ก็ขอบังคับเล่น ด็อกเตอร์ก็บอกให้ระวังระวังนะมันแพง ซึ่งริชชี่ก็บังคับไปหาพี่เลี้ยง และพี่เลี้ยงก็ดันทุบผึ้งซะงั้น จบเลยผึ้งพันล้านดอลลาร์ เวลาต่อมาชายชื่อลอเรน ผู้ดูแลการเงินของบริษัทพ่อของริชชี่ได้มาที่บ้าน ซึ่งริชชี่ก็ไม่ค่อยชอบชายคนนี้นะ เพราะมันเป็นตัวโกง ก็เลยนั่งกินข้าวห่างจากพ่อแม่ โต๊ะกินข้าวก็ยาวเป็นกิโล คุยกันนี่ก็ต้องโทรหา ลอเรนน่ะมาที่นี่เพื่อจะบอกริชาร์ดว่า เขาบริจาคเงินเยอะเกินไปแล้ว แถมไปซื้อโรงงานที่ใกล้จะเจ๊ง บอกว่ามันเป็นการสิ้นเปลืองไม่ได้ประโยชน์ แต่ที่ริชาร์ดทำไปเนี่ย ก็แค่ชอบช่วยเหลือคนเท่านั้นเอง ซึ่งจู่ๆด็อกเตอร์ก็วิ่งแจ้นเข้ามาหา และนำสิ่งประดิษฐ์ที่เขาเพิ่งทำสำเร็จมาให้ดู มันก็คือเครื่องช่วยดมที่ส่องอะไรก็แล้วแต่ เครื่องจะดมและพูดบอกว่าสิ่งนั้นน่ะคืออะไร เมื่อลอเรนจะกลับ ริชาร์ดก็ตะโกนบอกว่าที่บ้านของเขามีห้องนิรภัยเอาไว้เก็บสมบัติซ่อนอยู่ที่บ้าน ซึ่งก็ทำให้ลอเรนน่ะสนใจอย่างมาก วันต่อมาริชชี่ตื่นขึ้น แล้วก็ต้องทำกิจกรรมต่างๆที่พี่เลี้ยงจัดไว้ให้ เมื่อเสร็จภารกิจต่างๆ ริชชี่ก็มักจะโทรหาพ่อด้วยเครื่องมือสื่อสารที่สุดล้ำที่ชื่อว่า Dad Link ไม่ว่าพ่อจะอยู่ที่ไหนเนี่ย เขาก็จะรู้และวิดีโอหาพ่อได้ทันที หลังจากนั้นริชชี่ก็ได้ไปโรงเรียน โดยที่นี่มีแต่ลูกคนรวยมาเรียนกันทั้งนั้น เรียนแต่วิชาการเงินการบริหาร ซึ่งริชชี่ก็เบื่อมาก จนต้องวาดรูปล้อเลียนอาจารย์แทน นอกนั้นเขายังเคยเอ่ยปากชวนเพื่อนๆไปเล่นอะไรสนุกๆที่บ้านเขากัน แต่ทุกคนก็ไม่ว่าง มีธุระกันหมด แถมบอกว่าการเล่นน่ะมันเสียเวลา เมื่อเลิกเรียน พี่เลี้ยงก็ได้แต่บอกกับริชชี่ว่า วันนี้ต้องขึ้นเครื่องบินไปเข้าเฝ้าพระราชินีกับพ่อ ซึ่งริชชี่เนี่ยก็เบื่อมากเลยนะ งานทั้งนั้นไม่ได้เล่นอะไรสนุกๆเลย เขาจึงบอกให้คนขับรถเนี่ยเข้าไปที่โรงงานที่พ่อเพิ่งซื้อ พอไปถึงก็ได้เจอกับเหล่าเด็กๆกำลังเล่นเบสบอลกันอยู่ ริชชี่ก็เข้าไปขอเล่นด้วย โดยเด็กๆก็มีกันอยู่4คน เมื่อเด็กๆเห็นริชชี่ก็ตื่นเต้นกันใหญ่ แต่ก็ไม่ยอมให้เขาเล่นด้วย ริชชี่ก็ต้องตื้อขอเล่น เด็กๆจึงลงขันพนันกันว่า ริชชี่เนี่ยตีไม่โดนแน่ๆ ริชชี่ก็เลยเอาด้วย หยิบเงินออกมาเป็นปึกๆ เด็กๆก็บอกว่าแค่5ดอลก็พอแล้ว เมื่อริชชี่ตีครั้งแรกตีไม่โดน แต่พอตีอีกครั้งก็โดนจนลูกกระเด็นไปไกล ซึ่งก็ทำให้เด็กๆต้องให้เงินรางวัลริชชี่ ริชชี่ก็บอกว่าเขาไม่ต้องการเงินหรอก แต่เด็กสาวที่ชื่อว่ากอเลียก็บอกว่าริชชี่เนี่ยคบกับพวกเธอไม่ได้หรอก ริชชี่ก็เลยงอนรีบกลับบ้านไป หนังตัดมาที่สนามบิน หัวหน้ารปภ.ที่บ้านของริชชี่ มันสมรู้ร่วมคิดกับลอเรนด้วยการเอาระเบิดไปใส่เครื่องบินที่ครอบครัวของริชต้องขึ้น และเมื่อพวกเขาเดินทางมาถึง ทุกคนก็ขึ้นเครื่องไม่เอะใจอะไร และแม่ของริชชี่น่ะก็เห็นลูกตัวเองทำหน้าเศร้าๆ จึงถามพี่เลี้ยงว่าลูกเป็นอะไร พี่เลี้ยงเนี่ยก็บอกว่าเขาเพิ่งโดนกลุ่มเพื่อนกลุ่มหนึ่งปฏิเสธมา แล้วบอกว่าถ้าให้ดีนะ ให้ริชชี่กลับบ้านจะดีกว่า เวลาต่อมาพี่เลี้ยงฮาเบิร์ตก็ได้ส่งการเชิญให้เด็กๆเหล่านั้นมาที่บ้านริชชี่ ซึ่งก็ทำให้ริชชี่ดีใจมาก รีบพาเพื่อนๆไปกินแมคโดนัลด์ส่วนตัวในบ้านเลย พาเพื่อนเล่นเครื่องเล่นต่างๆ ทั้งเครื่องยิง ขับรถเล่น รถไฟเหาะก็มี แต่หนังก็ตัดไปที่ลอเรนตัวโกง ซึ่งมันกำลังหาเครื่องดื่มมาดื่มรอเวลาที่พ่อกับแม่ของริชชี่เนี่ยจะถูกระเบิด ซึ่งในขณะเดียวกัน พ่อกับแม่ของริชชี่เนี่ยก็กำลังขับเครื่องบินอยู่ ขับเองซะด้วย พ่อเนี่ยก็ให้แม่ขับไปก่อน ขอตัวไปเข้าห้องน้ำ แต่จริงๆแล้วเนี่ยจะไปหาของกิน ซึ่งริชาร์ดก็ได้ใช้เครื่องดมของด็อกเตอร์ส่องหาของกิน แต่ก็ไปเจอกล่องหนึ่งที่เครื่องช่วยดมเนี่ยบอกว่ามันเป็นสารอะไรบางอย่าง เขาก็เอาไปถามแม่ว่าสารอันนี้มันคืออะไร และเขาเนี่ยก็นึกขึ้นได้ว่ามันคือสารระเบิด พอเอาออกมาเนี่ยมันก็เป็นระเบิดเวลาจริงๆด้วย พ่อเนี่ยก็รีบทิ้งทันที แต่ระเบิดก็ทันทำงานโดนหางเครื่องบินเสียหาย จนเครื่องบินพวกเขาเนี่ยตก ตัดภาพกลับมาที่ริชชี่ก็มาส่งเพื่อนกลับบ้าน ซึ่งเขาก็ได้รู้ความจริงว่าที่เพื่อนๆมาที่เนี่ยเพราะฮาเบิร์ตจ้างมา แต่คอเดียเด็กสาวก็ได้บอกริชชี่ว่าพวกเธอนั้นสนุกมากๆวันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเงินหรอก ซึ่งจู่ๆพี่เลี้ยงก็ได้รับโทรศัพท์ว่าพ่อแม่ของริชชี่เนี่ยเครื่องบินตก ริชชี่ตกใจมาก จึงรีบไปใช้เครื่องแดดลิงก์ตามหาพ่อ แต่เครื่องกลับตามหาสัญญาณไม่เจอซะงั้น หนังตัดภาพไปที่ลอเรนกับหัวหน้ารปภ.ที่เอาระเบิดใส่เครื่องบินเนี่ยมาบอกเขาว่าริชชี่เนี่ยไม่ได้ขึ้นเครื่องไปด้วย ซึ่งจริงๆแล้วพวกมันกะจะระเบิดให้ตายทั้งครอบครัวเลยนะ แต่ลอเรนก็บอกว่าแค่เด็กคนเดียวไม่น่ามีปัญหาอะไร กลับมาที่ริชชี่ ริชชี่ก็ติดตามข่าวสารการตามหาพ่อแม่ของเขา แต่มันก็ไม่มีวี่แววเลย แต่เขานั้นก็ยังเชื่อว่าพ่อแม่ของเขายังมีชีวิตอยู่ แถมฮาเบิร์ตก็คอยให้กำลังใจอยู่ตลอดเวลา ตัดกลับมาที่พ่อแม่ของริชชี่ จริงๆแล้วน่ะ เขายังไม่ตาย รอดอยู่บนเรือชูชีพ และเครื่องแดดลิงก์ก็มาพังซะงั้น และเมียเนี่ยก็คิดออกว่ามีคนเดียวเท่านั้นที่ทำอย่างนี้ ก็คือลอเรนชัวร์ แต่ที่ริชาร์ดไม่ไล่เขาออกเนี่ย ก็เพราะเขาไม่เคยไล่ใครออกเลย หนังตัดภาพกลับมาที่บริษัทของริช ลอเรน ได้มาทำเสียใจต่อหน้าพนักงาน และเข้ามาเสียบตำแหน่ง CEO ทันที แต่ริชชี่กับฮาร์เบิร์ตก็ได้มาที่บริษัท แล้วก็ให้ริชชี่เนี่ยนั่งแท่นผู้บริหารแทน เพราะเขาเนี่ยมีหุ้นถึง 51% ลอเรนน่ะก็เลยบอกว่าคุณหนูเนี่ยยังไม่บรรลุนิติภาวะเลยนะ แต่ฮาร์เบิร์ตเนี่ยก็บอกว่าเขาได้สิทธิ์เป็นผู้ปกครองริชชี่และจะให้ริชชี่ตัดสินใจทุกอย่าง ลอเรนเนี่ยก็เลยต้องยอม จากนั้นลอเรนก็จะไล่คนในบริษัทออกเพื่อลดค่าใช้จ่าย แต่ด้วยที่พ่อริชชี่ไม่เคยไล่ใครออกเลย ริชชี่จึงไม่ยอมและบอกว่าถ้าไล่เนี่ยก็ไล่ที่บริหารออกก่อนละกัน ที่บริหารเนี่ยกลัวกันใหญ่ ซึ่งต่อมาริชชี่ก็เข้ามาบริหารบริษัทเต็มที่ และคิดวิธีที่จะพัฒนาขนมของบริษัทให้ขายดีกว่าคู่แข่ง โดยจ้างทีมงานวิจัยขั้นเทพมา ซึ่งก็คือเหล่าเด็กๆนั่นแหละ และไม่ว่าริชชี่จะทำอะไร คนในบริษัทก็เห็นดีเห็นงามไปด้วยหมดเลยนะ ต่างจากลอเรนที่ไม่มีใครอยากยุ่งสักคน และไม่นานบริษัทก็ยอดขายดีขึ้นตลอด ลอเรนได้วางแผนชั่วร้ายใส่ร้ายพี่เลี้ยงอัลเบิร์ตว่าเจออุปกรณ์ระเบิดในห้องเขา เขาใส่ร้ายว่า เขาเป็นคนวางระเบิดเครื่องบินของพ่อแม่ริชชี่ ฮาร์เบิร์ตจึงถูกตำรวจจับ ทำให้ริชชี่ตอนนี้ต้องอยู่ตัวคนเดียว แถมลอเรนก็ยังได้รับสิทธิ์ในการดูแลริชชี่แทนอีกด้วย ตัดภาพมาที่พ่อแม่ของเขาได้กระเป๋าของแม่ที่ตกจากเครื่องบินลอยมา แต่ข้างในเนี่ยก็มีแต่เสื้อผ้ากับเครื่องโกนหนวดเท่านั้น ไม่มีอะไรพอใช้ได้เลย กลับมาที่ริชชี่ เขานั้นถูกไอตัวโกงสั่งให้อยู่แต่บ้าน แถมติดกล้องวงจรปิดไว้ทั่วบ้าน ริชชี่จึงออกไปไหนไม่ได้ แล้วตอนนี้ลอเรนก็มาอยู่ที่บ้านด้วยนะ มันกับหัวหน้ารปภ.เนี่ยกำลังหาห้องเก็บสมบัติที่ริชาร์ดเคยบอกไว้อยู่ แต่ก็ไม่มีใครรู้เลยว่ามันอยู่ส่วนไหนของที่บ้าน ซึ่งขณะที่พวกมันคุยกัน ด็อกเตอร์ก็แอบใช้เครื่องดักฟังอยู่ ทำให้เขาเนี่ยรู้เรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้น ด็อกเตอร์ก็เลยรีบพาตัวริชชี่มาอยู่ที่นี่ และบอกให้ไปช่วยฮาร์เบิร์ต โดยให้สิ่งประดิษฐ์ที่เป็นของเหลว ทำให้เหล็กหายไปในพริบตา เวลาต่อมาริชชี่ก็ได้ไปที่เรือนจำ เพื่อขอเยี่ยมฮาร์เบิร์ต โดยนำยาสีฟันที่ข้างในเป็นยาละลายเหล็กของด็อกเตอร์ และเขียนข้อความเป็นภาษาละตินให้ไป เมื่อฮาร์เบิร์ตได้รับของก็รีบไปแปรงฟัน พอบีบยาสีฟันเท่านั้นแหละ แปรงก็ละลายทันที เขาเนี่ยเลยอ่านโน้ตที่เขียนว่าเมื่อมีภัยเนี่ยต้องใช้ยาสีฟันถูลูกกรง เขาก็งงมาก จู่ๆก็มีคนมาทำร้ายเขา แต่ฮาร์เบิร์ตก็จัดการมันได้ แล้วก็ได้ใช้ยาสีฟันเนี่ยทาลูกกรงหนีออกมาได้ ริชชี่ก็มารอรับเขา ซึ่งตอนนี้เครื่องบินพ่อแม่ก็ถูกพบแล้ว แต่พ่อแม่กับแพชูชีพก็หายไป ริชชี่ก็ยังมีหวังว่าพวกท่านจะมีชีวิตอยู่ ตัดภาพมาที่ตัวโกง พวกมันจะมาหาด็อกเตอร์เพื่อถามหาห้องนิรภัยที่เก็บสมบัติของตระกูลริช แต่ด็อกเตอร์นั้นก็บอกไปว่าไม่รู้ ถึงรู้ก็ไม่บอก พวกมันก็เลยจับด็อกเตอร์มัดไว้ จากนั้นริชชี่ก็ได้เดินทางไปบ้านของเด็กผู้หญิงที่ชื่อว่ากอเดีย เพื่อขอใช้คอมพิวเตอร์ที่บ้าน ซึ่งในขณะเดียวกัน พ่อริชชี่ก็ได้ซ่อมเครื่อง Datlink สำเร็จแล้ว โดยเอาอะไหล่จากเครื่องโกนหนวดมาใส่ และรอเวลาที่ริชชี่จะเจอพวกเขา ซึ่งริชชี่เนี่ยตอนนี้กำลังใช้ comlink ไปยังเครื่อง Datlink ที่อยู่ที่บ้าน เพื่อเปิดการค้นหาพ่อแม่อีกครั้ง แต่รปภ.ที่บ้านก็ดันเห็นเครื่องทำงานผ่านกล้องวงจรปิดพอดี ก็เลยรีบไปปิดเครื่อง ซึ่งก็ทำให้สัญญาณขาดหาย เขากับเหล่าเด็กๆจึงคิดที่จะไปเปิดเครื่อง Datlink ที่บ้านซะเลย จากนั้นทุกคนก็ไปที่บ้านของตระกูลริช ซึ่งเด็กๆก็ได้หาขี้วัวมาเพื่อใช้ยิงใส่คนเฝ้ายาม ยิงนัดแรกไม่โดนนะ แต่นัดที่สองเนี่ย คนเฝ้ายามโดนขี้เต็มๆ ทุกๆคนก็เข้าไปในบ้าน และได้ช่วยด็อกเตอร์ที่ถูกมัดไว้อยู่ ริชชี่ก็บอกด็อกเตอร์ว่าต้องเข้าไปที่ห้องให้ด็อกเตอร์ช่วยเบี่ยงเบนความสนใจให้หน่อย ด็อกเตอร์เนี่ยก็เลยนำน้ำยาที่มีฟองมากกว่าแฟบ10 เท่า เอาไปใส่ในท่อพุ จนท่อพุเนี่ยฟองเต็มบ้าน เด็กผู้ชาย3คนก็ไปตัดสัญญาณกล้องวงจรปิดและรีบออกไปรอข้างนอก ซึ่งริชชี่กับฮาเบิร์ตได้เข้าไปที่เครื่อง Datlink สำเร็จ แต่ก็ต้องตกใจเพราะสัญญาณของพ่อได้อยู่ที่บ้านนี้เอง แล้วลอเรนก็ปรากฏตัวพร้อมกับพ่อแม่ริชชี่ที่ถูกจับตัวไว้ แล้วพวกเด็กๆข้างนอกนั้นก็ถูกจับได้เหมือนกัน และลอเรนมันก็บังคับให้พ่อแม่ริชชี่พาไปห้องเก็บสมบัติ ซึ่งริชาร์ดก็บอกกันว่าห้องเก็บสมบัตินั้นก็คือภูเขาข้างบ้านทั้งลูกนั่นแหละ และรปภ.ก็ได้นำตัวเด็กๆเนี่ยไปใส่เครื่องทำโบลิ่งของด็อกเตอร์ แต่ด็อกเตอร์เนี่ยก็วางกับดักเอาไว้ทั่วแลบ หัวหน้ารปภ.ก็ได้ไปเปิดเครื่องเพื่อหลอมเด็กๆไปเป็นลูกบอลลิ่ง ด็อกเตอร์ก็เลยใช้กาวกุมหัวรปภ. แต่ก็ดันไปโดนกาวของตัวเองทำให้ลุกไปปิดเครื่องไม่ได้ แต่ด็อกเตอร์ก็ได้ใช้อาวุธลับของเขา นั่นก็คือผึ้ง robot ให้ผึ้งบินไปปักตูดรปภ.จนกระเด็นไปติดเครื่องทำให้เด็กๆรอดออกมาได้ ทางด้านลอเรนก็ให้พ่อแม่ริชชี่เนี่ยพาไปห้องเก็บสมบัติ ซึ่งรหัสผ่านเข้าไปเนี่ยก็คือการร้องเพลงประสานเสียงของริชาร์ดกับเมีย ซึ่งพอลอเรนเข้าไปเขาก็ต้องผิดหวัง เพราะจริงๆแล้วมันไม่ใช่สมบัติที่มีราคา แต่มันมีมูลค่าทางจิตใจของริชาร์ดกับเมียต่างหาก ส่วนทรัพย์สิน ริชาร์ดบอกว่าก็ต้องฝากไว้ที่ธนาคารดิ ลอเรนก็เลยจะฆ่าพวกเขาทิ้ง แต่ริชชี่ก็เข้ามาพอดี แถมท้าให้ลอเรนยิงเขา ลอเรนก็เลยยิงใส่ริชชี่ แต่ริชชี่ก็ใส่ชุดกันกระสุนที่พัฒนาแล้วของด็อกเตอร์มา ก็เลยไม่เป็นอะไร ริชชี่ก็พาพ่อแม่วิ่งหนี ซึ่งออกมาก็ต้องปีนรูปปั้นของตัวเอง รปภ.ก็ดันมาใช้ปืนเลเซอร์ยิงใส่อีก ซึ่งฮาร์วาร์ดก็ได้เข้ามาขัดขวาง แต่แม่ริชชี่ก็เกือบจะตก แต่พ่อก็ได้จับไว้ทันที แล้วโยนไปอยู่ในซอกหิน ซึ่งลอเรนก็ตามมาอีกนะ และขณะที่รปภ.กำลังยิงปืนเลเซอร์ ฮาร์เบิร์ตก็ได้เอาหินมาทุบมัน และได้ใช้เลเซอร์ยิงลอเรนแทน จนมันร่วงห้อยขาติดเชือกลงมา ใส่พ่อแม่ริชชี่พอดี พ่อกับแม่ก็เลยไล่มันออก พร้อมกับซัดหน้าเลย จากนั้นตระกูลริชก็กลับมามีความสุขอีกครั้ง ได้จัดงานแข่งขันเบสบอลกันที่บ้าน ซึ่งตอนนี้ริชชี่เขาก็มีเพื่อนแล้ว แล้วได้กลายเป็นเด็กที่มีพร้อมทุกอย่างในโลก และหนังก็จบลง